สวัสดีค่ะผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลจิตอาสา 904 และกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วยในพื้นที่รับผิดชอบร่วมกับส่วนราชการผู้นำชุมชนและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่รวมทั้งสิ้น 2,690 คนร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเราทำความดีด้วยหัวใจโดยร่วมกันทำความสะอาดปรับภูมิทัศน์บริเวณวัดสำนักสงฆ์และพัฒนาแหล่งน้ำคูคลองเนื่องในวันปฐมบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลและเนื่องในวันฉัตรมงคลสำนักงานพัฒนาภาค 4 และหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 43 ณ สำนักสงฆ์นากรวดหมู่ที่ 7 ตำบลโคกชะงายอำเภอเมืองพัทลุงจังหวัดพัทลุงผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน512คนหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 ณ วัดประดิษฐ์บุปผาตำบลสุไหงปาดีอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน300คนหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 42 ณ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาการผลิตพืชสวนตำบลปุโรงอำเภอกรงปีนังจังหวัดยะลาผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน358คนหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 44 ณ บริเวณคลองดี8หมู่ที่ 3 ตำบลรูสมิแลอำเภอเมืองปัตตานีจังหวัดปัตตานีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน870คนหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 45 ณ สนามกีฬาชัยอนุสรณ์ตำบลแประอำเภอท่าแพจังหวัดสตูลผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน300คนหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 ณ บ้านหนองน้ำเดิมหมู่ที่ 6 ตำบลวัดประดู่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน350คนและนี่ก็เป็นกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเราทำความดีด้วยหัวใจเนื่องในวันปฐมบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลและเนื่องในวันฉัตรมงคลค่ะ